ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาพบกับแม่เจี๊ยบอีกแล้วนะคะแม่เจี๊ยบมาชวนทุกคนพับเหรียญโปรยทานนะคะเป็นดอกพิกุลเงินพิกุลทองแบบนี้นะคะ มาดูอุปกรณ์ในการทำกันนะคะก็จะมี ริบบิ้นนะคะกากเพชรสีทองนะคะ ขนาด 1.2 แล้วก็กรรไกร เหรียญบาท ขั้นตอนในการทำนะคะ ตัดริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรนะคะทั้งหมด 4 เส้น ตัดปลายริบบิ้น ทั้ง2ด้าน วัดริบบิ้นนะคะ 10 เซน แล้วก็พับลงมานะคะ แยกริบบิ้นออกมา เส้นที่1ให้ปลายสั้นอยู่ด้านบนนะคะ เส้นที่2ก็คล้องไปที่เส้นที่1เส้นที่3ก็คล้องไปที่เส้นที่2เส้นที่4ก็สอดเข้าไปในช่อง แล้วก็เอาปลาย สอดเข้ามานะคะ แล้วก็ดึง วางเหรียญลงไปนะคะ พับริบบิ้นลงมา ด้านล่างด้านขวาก็พับไปทางซ้าย ด้านล่างก็พับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดเข้าไป ในช่องทางด้านขวา กดบีบนะคะแล้วก็ดึงให้แน่น พลิกริบบิ้น สอดริบบิ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะด้านบนสอดลงด้านล่าง ด้านขวาก็สอดไป ทางซ้าย ด้านล่าง ด้านล่างขึ้นด้านบน ด้านซ้ายก็สอดเข้าไป ทางขวานะคะ ดึงให้แน่นนะคะ พลิกกลับ อีกด้านหนึ่ง โค้งริบบิ้น ลักษณะนี้นะคะแล้วก็พลิกปลายกลับมา แบบนี้ให้อยู่ลักษณะนี้ โค้งปลายริบบิ้นนะคะเข้าด้านใน แบบนี้ แล้วก็สอดเข้าไปในช่อง แล้วก็ดึง ก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านต่อไป ก็หมุนริบบิ้น โค้งริบบิ้นนะคะ เหมือนเดิมแบบนี้ แล้วก็พลิกปลายกลับมา โค้งปลายเข้าด้านใน สอดเข้าไปในช่อง เราจะทำแบบนี้นะคะทั้ง4ด้านนะคะ เมื่อเราสอดริบบิ้นครบทั้ง4ด้านนะคะก็จะได้ รูปแบบนี้นะคะ ต่อไป เราก็จะมาทำเส้นนี้กันนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเส้นนี้กันเส้นยาวนะคะ โค้งไป พับไปทางด้านหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็ เอาปลาย โค้งมาทางด้านขวาสอดเข้าไปในช่อง นี้ ริบบิ้นก็จะมาโผล่ปลายด้านล่าง แล้วเราก็ดึง นี่นะคะ ต่อไปนะคะ ด้านต่อไป เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หมุนแบบนี้ แล้วเราก็จะมาทำเส้นนี้กันนะคะ เส้น พับไปทางด้านหลังแบบนี้ แล้วก็โค้งปลายกลับมาทางด้านขวา สอดเข้าไป ได้แบบนี้นะคะ ทำให้ครบทั้ง4ด้านนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราสอดครบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปเราก็ตัดปลายริบบิ้นออกได้เลยนะคะ ปลายริบบิ้นที่เหลือ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พิกุลเงินพิกุลทองของแม่เจี๊ยบนะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ